เดี๋ยวมาดูสมการกำลังสองหรือสมการพาราโบลา สมการพาราโบลาเนี่ยคือสมการที่มีรูปสมการดังนี้ก็คือ y เท่ากับ a คูณกับวงเล็บเปิด x ลบ h วงเล็บปิดยกกำลังสองบวก k ซึ่งกราฟก็จะมีสองลักษณะ ก็คือกราฟหงาย กราฟทางด้านขวามือ ส่วนกราฟคว่ำก็เป็นรูปทางด้านซ้ายมือ ซึ่งในสมการพาราโบลาเนี่ยจุดยอดก็คือจุด เอช เค ในกรณีที่กราฟหงายจุดยอดจะเป็นจุดต่ำสุด ส่วนในกรณีที่กราฟคว่ำจุดยอดก็จะเป็นจุดสูงสุด โดยสมการจะมีแกนสมมาตรอยู่ที่ x เท่ากับ h ซึ่งในกรณีที่เป็นกราฟหงายเนี่ยมันจะมีจุดต่ำสุดอยู่ที่ เอช เค ส่วนถ้าเกิดเป็นกราฟคว่ำเนี่ยก็จะเป็นจุดสูงสุด ซึ่งค่าต่ำสุดหรือสูงสุดเนี่ยก็คือค่า k นั่นเอง ตัวอย่างเช่น สมการพาราโบลา y เท่ากับสองวงเล็บเปิด x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกห้าคือสมการที่มีจุดยอดอยู่ที่หนึ่ง ห้า เพราะว่า h เนี่ยก็คือหนึ่งแล้วก็ k คือห้า ทีนี้กราฟอันนี้เป็นกราฟหงายเพราะว่าค่า a เป็นบวกก็คือบวกสอง เมื่อเป็นกราฟหงายมันก็จะมีจุดต่ำสุด ก็คือจุดต่ำสุดก็อยู่ที่ เอช เค นั่นเองคืออยู่ที่หนึ่ง ห้า ซึ่งค่าต่ำสุดก็คือค่า k ก็จะมีค่าเท่ากับห้าส่วนแกนสมมาตรก็คือแกนที่ x เท่ากับ h ข้อนี้ h เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็คือแกนที่ x เท่ากับหนึ่งเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างโจทย์กัน โจทย์ให้หาจุดยอดแกนสมมาตร ค่าต่ำสุดหรือสูงสุด แล้วก็ให้หาจุดตัดกับแกน x ซึ่งเราก็นำมาเทียบกับรูปมาตรฐาน y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสองบวก k เพราะฉะนั้น h ก็คือสอง k ก็คือเจ็ดดังนั้นจุดยอดจะอยู่ที่สอง เจ็ด ส่วนแกนสมมาตรคือแกนที่ x เท่ากับ h เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรของข้อนี้ก็คือแกนที่ x เท่ากับสอง และเนื่องจากเครื่องหมายของ a เป็นบวก ดังนั้นกราฟอันนี้ก็จะเป็นกราฟหงาย จึงทำให้กราฟมีจุดต่ำสุด ซึ่งจุดต่ำสุดก็คือสอง เจ็ด นั่นเอง ดังนั้นค่าต่ำสุดก็คือเจ็ด ทีนี้กราฟให้หาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน x เนี่ย y จะเท่ากับศูนย์ ซึ่งเมื่อแก้สมการมาแล้วเนี่ยเราจะพบว่า x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับลบเจ็ด ซึ่งจากสมบัติที่ว่าจำนวนใดๆยกกำลังสองแล้วจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับลบเจ็ดเนี่ยจึงไม่สามารถหาค่าได้ จึงได้ข้อสรุปว่ากราฟนี้ไม่ตัดแกน x ซึ่งเมื่อนำสมการไปพลอตกราฟแล้วจะได้กราฟดังรูป ซึ่งเป็นกราฟหงายมีจุดยอดอยู่ที่สอง เจ็ด มีแกนสมมาตรคือแกนที่ x เท่ากับสอง และกราฟนี้เป็นกราฟหงาย เพราะฉะนั้นกราฟนี้ก็จากรูปก็คือไม่ตัดแกน x ลองมาดูโจทย์อีกข้อหนึ่ง นำไปเทียบกับสมการพาราโบลา ซึ่งค่า h เนี่ยเท่ากับลบสี่ส่วนค่า k เนี่ยก็คือลบห้าดังนั้นจุดยอดของกราฟเนี่ยจะอยู่ที่ ลบสี่ ลบห้า เป็นกราฟคว่ำ เนื่องจากค่า a เนี่ยน้อยกว่าศูนย์ จึงทำให้กราฟเนี่ยมีค่าสูงสุดคืออยู่ที่ลบห้า ส่วนแกนสมมาตรของกราฟนี่คือแกนที่ x เท่ากับ h ดังนั้นแกนสมมาตรก็คือแกนที่ x เท่ากับลบสี่โจทย์ให้หาว่ากราฟตัดแกน x ที่ใด กราฟตัดแกน x เราแทนไว้ด้วยศูนย์ เราแก้สมการ เราจะได้ว่า x บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับห้าส่วนลบสาม คล้ายๆกับข้อที่แล้วก็คือ x ยกกำลังสองต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่ข้อนี้ x บวกสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับลบห้าส่วนสามซึ่งไม่เป็นไปไม่ได้ดังนั้นข้อนี้กราฟจะไม่ตัดแกน x ซึ่งเมื่อนำไปพลอตกราฟก็จะได้ดังรูป คือเป็นกราฟคว่ำที่มีจุดยอดอยู่ที่ลบสี่ ลบห้า ซึ่งจากลักษณะของกราฟแล้วก็จะพบว่ากราฟนี้ไม่ตัดแกน x ข้อนี้สมการคือ y เท่ากับวงเล็บเปิด x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง เมื่อนำเมื่อเรานำไปเทียบกับสมการพาราโบลาเราจะพบว่าค่า h เนี่ยเท่ากับลบหนึ่ง ส่วนค่า k ตรงนี้ไม่มีครับค่า k ก็จะเท่ากับศูนย์ ดังนั้นจุดยอดของกราฟนี้ ก็จะอยู่ที่ลบหนึ่ง ศูนย์ ส่วนแกนสมมาตรคือแกนที่ x เท่ากับ h ดังนั้นแกนสมมาตร x ก็จะเท่ากับลบหนึ่ง ข้อนี้ค่า a เป็นบวกเพราะฉะนั้นกราฟนี้เป็นกราฟหงาย ซึ่งก็จะทำให้กราฟนี้มีจุดต่ำสุดค่าต่ำสุดของกราฟนี้ ก็เท่ากับศูนย์ ต่อไปหาจุดตัดแกน x เราให้ y เท่ากับศูนย์ แล้วแทนค่า ซึ่งเมื่อแก้สมการมาแล้วเราจะได้ว่า x เท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นกราฟพาราโบลาอันนี้จะตัดแกน x ที่จุด ลบหนึ่ง ศูนย์ นำไปพลอตกราฟได้ดังรูปคือเป็นกราฟหงายมีจุดยอดอยู่ที่ลบหนึ่ง ศูนย์และเป็นกราฟที่ตัดแกน x ที่จุดยอดนั่นเอง